ค่ะวันนี้เลยค่ะสำหรับ เอ็ม ยู ที นครนายกแล้วก็บึงกาฬค่ะ
ไม่ไม่ใช่แถลงข่าว
ไม่ใช่ค่ะอ๋อปฐมนิเทศค่ะ
ค่ะสำหรับงานปฐมนิเทศนะคะ Orientation ของ Miss Universe เอ่อสมุทรสาครแล้วก็บึงกาฬนะคะ วันนี้เราจัดมาจริงๆเนี่ยเพื่อเอ่ออยากจะทำความรู้จักกับน้องๆผู้ประกวดทุกคนนะคะว่าเอ่อมีทัศนคติยังไงนะคะ แล้วก็จะทำงานร่วมกับเรายังไง แล้วก็เราจะทำยังไงเพื่อจะผลักดันน้องๆเนี่ยให้เข้าไปสู่ความเป็นจักรวาลหรือ Miss Universe เนี่ยด้วยกันนะคะ อันนี้คือคือแบบว่าเป็นผู้ประกวดส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งซึ่งเราเนี่ยกำลังรับสมัครอีกนะคะ เข้ามาประมาณสามรวมกันทั้งหมด สามสิบ คน แล้วเรามั่นใจค่ะว่าทุกคนที่อยู่กับเราตรงนี้เนี่ยจะได้รับ การผลักดันนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่ความเป็น Miss Universe ในกองอย่างแน่นอนนะคะสมมงแน่นอนค่ะ
เป็น เป็นครั้งแรกและเวทีแรกนะครับที่มีงานปฐมนิเทศก่อนที่จะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นจังหวัดแรกเลย เป็นจังหวัดแรกเลยที่มีการ orientation ก่อนเป็นการปฐมนิเทศก่อนที่ไม่ใช่การแถลงข่าวนะคะ เพราะว่าเราอยากจะละลายพฤติกรรมของน้องด้วย แล้วเราก็อยากจะรู้ทัศนคติ แล้วก็อยากจะรู้ว่าน้องมีข้อดีข้อเด่นยังไง และเราจะพัฒนาน้องไปยังไง ให้มันแบบว่าปังกันทั้งหมดเลยทั้งทีมเลยค่ะ
สำหรับคอนเซ็ปต์ของสองจังหวัดเหมือนหรือต่างกันยังไงคะสำหรับที่ที่ได้วางไว้
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็น Miss Universe เนี่ยมันเหมือนกันทั้งสองจังหวัดอยู่แล้ว ความต่างกันจะอยู่ที่อัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดเท่านั้นเอง ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมงกุฎนะคะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของชุดประจำเอ่อจังหวัดประจำชาตินะคะที่จะต้องถูกออกมาเนี่ยจะต้องสะท้อนถึงความเป็นสมุทรสาครแล้วก็เมืองกาญค่ะ เราจะสนับสนุนในเรื่องของทั้งสองจังหวัดเนี่ยให้แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าความเป็น Miss Universe ทั้งสาม บี เนี่ยยังคงเหมือนกันหมดค่ะ
เห็นว่าทางพี่วรรณเองก็จะเน้นในเรื่องของ ซี เอส อาร์ ด้วยในการตอบแทนแล้วก็คืนสู่สังคมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อย่างที่อย่างที่เราเราตั้งใจนะคะว่า Miss Universe เนี่ย อ่ะโอเค เราไม่พ้นหรอกคำว่าเป็น business ก็คือการขายของ แต่ความเป็น Miss Universe เนี่ยมันเป็น queen มันคือราชินี มันคือความเก่งที่เก่งทุกรอบด้าน เราจะสวยจากข้างนอกอยู่เดียวไม่ได้เราต้องสวยจากข้างในด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น ซี เอส อาร์ หรือการที่เราจะตอบสนองคืนสังคมเนี่ยเราขายของแล้วเราจะต้องคืนให้กับสังคมด้วย นั่นคือสิ่งที่เรามองว่า Miss Universe ของปีนี้ของ สองพันยี่สิบห้า ของจังหวัดสมุทรสาครและบึงกาฬจะต้องมีค่ะ
จำเป็นไหมคะว่านางงามที่เข้ามาประกวดจะต้องมีโครงการเป็นของตัวเองอยู่แล้วหรือว่ามีความคิดที่อยากจะทำโครงการอื่นเพื่อตอบแทนสังคมแล้วจะเป็นผู้ชนะอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ จริงๆถ้ามีน้องอยากจะนำเสนอก็นำเสนอได้นะคะสำหรับโครงการที่จะเป็น ซี เอส อาร์ ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราเราก็คือเอ่อทำสามโครงการก่อนก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวของเด็กที่เป็นของคุณบินนะคะ แล้วก็จะเป็นของเอ่อทัณฑสถานหญิงของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวเอ่อสัตว์เลี้ยงหรือเพื่อนมนุษย์ต่างๆนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าน้องที่อยากจะมีนำเสนอเข้ามาว่าอยากจะให้ไปทำที่ไหนได้เนี่ยก็นำเสนอได้ค่ะ อยู่ในโครงการได้เหมือนกัน ซี เอส อาร์ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ก็มาถึงในเรื่องของผู้เข้าประกวดบ้างค่ะเห็นว่ามีเอ่อน้องๆที่มาจากจังหวัดที่เกิดและโตที่จังหวัดนั้นก็มาสมัครกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะไม่ทิ้งจังหวัดที่เรา ซื้อหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์มาทำเป็นผู้จัดการประกวด เราให้ความสำคัญกับจังหวัดสมุทรสาครและบึงกาฬนะคะ อย่างที่บอกเราจะมีการจัดแถลงข่าวนะคะ แล้วก็จะมีการเอ่อเก็บตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการแบบว่าทำ พี อาร์ ในเรื่องของสมุทรสาคร และที่สำคัญเนี่ยถ้า เอ่อมงลงแล้วคือมีการจัดประกวด final แล้วเนี่ยก็จะนำพาผู้ประกวดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบางส่วนหรือจะเป็นของสมุทรสาครเนี่ยไปเป็น ambassador นะคะ เพื่อจะทำการ เพิ่มเอ่อโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดสมุทรสาครค่ะ แล้วก็บึงกาฬด้วยนะคะ
ตารางกิจกรรมคร่าวๆตอนนี้ที่เราวางไว้จะเริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆกิจกรรมเนี่ยเรามีการเริ่มเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเอามีความชัดเจนมากๆเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยค่ะเราจะมีงานแถลงข่าวนะคะของเอ่อ Miss Universe นะคะสมุทรสาครและบึงกาฬที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ จะเป็นวัน grand final ค่ะ ที่จะประกวดพร้อมกันทั้งหมด
การเก็บตัวเราจะไปเก็บตัวทั้งสองจังหวัดไหมครับเพราะว่าเราเป็นสองจังหวัดที่มาจัดเป็น
ค่ะ แล้วก็การเก็บตัวเนี่ยจะมีทั้งเก็บตัวทั้งจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ สองวันค่ะ แล้วก็จะมีทั้งกรุงเทพด้วย สองวันเช่นเดียวกัน
และทางบึงกาฬนะครับเราจะต้องได้ นำสาวงามไปเก็บตัว
บึงกาฬเนี่ยกำลังติดต่ออยู่นะคะ ในเรื่องของทางทางทางราชการอยู่ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะยังไงได้บ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสมุทรสาครเนี่ยติดต่อเรียบร้อยกับทางผู้ว่าแล้วค่ะ
ในส่วนของเงินรางวัลสำหรับน้องๆผู้ชนะหรือรางวัลพิเศษสำหรับสองจังหวัดนี้มีอะไรพิเศษยังไงบ้างคะ
อืม คือทั้งสองจังหวัดเนี่ยจะเหมือนกันเลยก็คือมูลค่าคือหนึ่งล้านบาทรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาททั้งสองจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมุทรสาครและบึงกาฬด้วย จะได้รางวัลเนี่ยคือจังหวัดละรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท อืมค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนสาวๆนะคะเพราะว่าเราก็ยังเปิดรับอยู่
ค่ะ ก็อยากจะ เรียกว่าขอเป็นขอเป็นแบบว่า เป็นอาสาเพื่อสาวงามทุกๆคนแล้วกันนะคะ ที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะแบบว่าเราอยากจะทุกคนเนี่ยเข้ามาประกวดแล้วก็อยากให้มีพื้นที่ในสังคมค่ะ ที่แบบว่า เอ่อเพื่อเป็นเกียรติกับ ตัวเองเนาะโดยจังหวัดสมุทรสาครและบึงกาฬเนี่ยสามารถสมัครได้เลยนะคะ มันเป็นอัตลักษณ์ของของแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว แล้วก็ เราเราอยากให้ตรงนี้เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เป็น empowering movement นะคะ เราเปิดรับเราไม่จำกัดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเอ่อมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าจะเป็นเอ่อมีการครอบครัวมาแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดรับได้หมดค่ะ เพราะเราถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็น empowering movement จริงๆนะคะ สามารถมาประกาศมามาประกอบมาประกบกับเราได้เลยค่ะ
พี่ว่าค่ะก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะพอหลังจากมีการประกาศไปของน้องซาร่า
จริงๆ
เป็นไวรัลเป็นที่ฮือฮามากอันนี้คือยังไงคะน้องติดต่อมาเองหรือยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อมาเองค่ะ ใช่ ก็คือน้องจริงๆแล้วเนี่ย น้องก็ อย่างที่บอกค่ะคือจริงๆคุณซาร่าเขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าคือเขาก็ทำงานหลายๆอย่างเพื่อ support ครอบครัวของเขา แล้วเขาก็มองว่าตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เขาก็อยากปีนี้เขาอยากจะประกวดกับเรา และอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยปิดกั้นอยู่แล้ว ในเรื่องความเป็นความเป็น strong woman คือความเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณสามารถที่จะแบบว่ามาสมัครแล้วก็ถ้าคุณ สามารถเอ่อเป็น queen ได้เป็น business ได้ คุณก็สามารถต่อยอดธุรกิจของคุณได้ แล้วก็เรามองว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญที่ ที่ไม่ว่าคุณจะมาในฐานะแบบไหนหรือรูปแบบไหนเนี่ย คุณสามารถเป็น Miss Universe ได้เท่าเทียมกันทั้งหมด
แล้ววันนี้คือน้องติดภารกิจอะไรคะถึงไม่ได้มา
เอ่อน้องมีอาการเอ่อน้องป่วยนิดนึงค่ะ เข้าโรงพยาบาลนิดนึงเลยบอกว่ามันไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีการไลฟ์สดของคุณซาร่ามานะคะ เดี๋ยวจะผ่านให้ นะคะ
พี่วันค่ะหลายคนสงสัยค่ะจากการที่น้องซาร่าลงมาประกวดจริง ๆ แล้วคือน้องตั้งใจมาจริงๆหรือว่ามาเอาแค่กระแส
โอ
ก็ทำให้เวทีแบบว่ามีแบบนี้
้ น้องตั้งใจน้องตั้งใจมามาก ๆ ค่ะ ไม่ได้เอามากระแสเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกคือเราไม่ได้ไปทาบทามใดๆทั้งสิ้น คือน้องเนี่ยตั้งใจมาประกวด
อืม
นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าอยากจะ อยากจะทำให้เห็นแหละว่าความเป็น empowering woman หรือความเป็น strong ของเขาเนี่ยมันมันมันทำได้จริง ๆ แล้วมันจะส่งผลทำให้แบบว่า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อมีลูกแล้วเนี่ยคือเราก็ยืนหยัดด้วยตัวของเราเองได้เหมือนกันค่ะ
เบื้องต้นน้องสามารถมาทำกิจกรรมอะไรอื่นได้ปกติ
ได้ได้ค่ะ แต่เพิ่นว่าวันนี้เนี่ยจริง ๆ น้องเขาเนี่ยตั้งใจมาอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นน้องเขามีการ admit กระทันหัน เหมือนกันนะคะหนึ่งวันล่วงหน้าเองเท่านั้นเองก็เลยบอกว่าไม่ได้มาจริง ๆ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดผ่านให้นะคะ
สุดท้ายให้พี่วรรณย้ำหน่อยค่ะยืนยันหน่อยว่ามันไม่ได้เป็นการมีดีลลับหลังบ้านอะไรกับการที่น้องมาลงประกวด
ไม่มีแน่นอนค่ะนะคะสำหรับการ ประกวดของทุกคนใน Miss Universe สมุทรสาครและบึงกาฬนะคะ ไม่มีการล็อกใดทั้งสิ้นนะคะ เรา เรา ตัดสินจากความที่น้อง ทั้ง สาม B เลย อย่างที่บอกเลย Brain แล้วก็ Beauty Queen แล้วก็ Business ค่ะ ถ้าน้องทำตามโจทย์ได้อย่างเต็มที่แล้วน้องขยันน่ารักอย่างที่บอกก็คือน้องสมมงแน่นอน ไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ